ครับวันนี้รายการ MKFC TV เราก็ เริ่มต้นกันในตอนที่ 6 นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปตราดนะครับนี่ก็อยู่ที่สนามกีบบัวครับข้าวของธรรมะก็มากมายไม่รู้จะเอาอะไรกันไปเยอะแยะนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบแล้วนะครับกำลังรอรถตู้อยู่ ก็เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทาง ขึ้นรถตู้ไปไปไปไหน
ไปตราด
ไปตราด นะครับ เดี๋ยวรถตู้มาเราก็จะขึ้นรถตู้ไปตราดกันนะครับ
แล้วไอ้ที่ ความลับอะไรไม่ต้องพูดไป
จอยกันเลยก็แค่มาลาลาลาก็อย่าทำตัวให้ซีเรียสก็มา enjoy กันให้มันก็มาสนุกให้เต็มที่เอามาในเธอดวงใจเรื่องเครียดเรื่องเศร้าแล้วคุณจะเช้าไปทำไมมาสนุกให้เต็มที่มาโยกกันเข้าไปยิ้มกันเข้าไปโยกกันเข้าไว้เต็มที่กับชีวิต
ค่ะขณะนี้เวลาสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเยือนตราดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของแฟนคลับ MKFC ที่จะเดินทางตามไปเชียร์ MKFC ที่จังหวัดตราดนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ให้ทุกๆวันนั้นมองให้เป็นวัน good day พวกเราน่ะเปิดรับ all the way yeah yeah มาเซว่าฮูราลา Hip hop hip hop เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาปล่อยออกมาถึงเวลาถึงเวลาต้องละลาอย่าไปมัวอย่าไปกลัวเสียเวลารีบปล่อยออกมาซะอย่ามาอุ่นอย่ามาเศร้าอย่ามาเหงา
อ่าตอนนี้เราก็มาแวะกลางทางครับ เพื่อจะมารับสมาชิก เราอีกคนนึงนะครับ เป็นกองเชียร์ตราด เอฟ ซี ก็จะอาศัยเราไปไปกับเราด้วยครับทริปนี้จะมีเขาร่วมร่วมเดินทางไปกับเราด้วย ไม่ใช่คนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดนะครับ ครับ ก็เจอกับก๊อฟครับก๊อฟ สวัสดีครับ ก็จะเริ่มเดินทางไปทริปนี้กับเรานะครับ ไปครับเราขึ้นรถตู้ดีกว่าเดี๋ยวรถตู้เรานานแล้วคนขับรถตู้จะมีอารมณ์ได้ครับ
นั้นมองให้เป็นวัน good day พวกเราน่ะเปิดรับ all the way yeah yeah มาเซว่าฮูราลา
สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟครับผมเป็นแฟนคลับของตราด เอฟ ซี นะครับ ก็คือวันนี้ผมก็ทำ เรื่องที่น่าอับอายมากครับก็คือ ติดรถตู้ของการกลับบ้านตัวเองนะครับผมก็เลยอาศัยจังหวะนี้นำแฟนคลับกาญจนบุรีมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตราดด้วยครับผม ก็เดี๋ยว จะไปดูรายละเอียดเรื่อยๆในของวันนี้แล้วกันนะครับ
Hip hop hip hop.
ฮัลโหล สามสอง ตอนนี้ตีสามครึ่งครับ คณะทัวร์เราก็เดินทางมาถึงบ้านเพระยองแล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ เราเดินทางกันต่อไปครับ
Every day ให้ทุกๆวันนั้นมองให้เป็นประตูเด พวกเราระเบิดระเบิด all the way มาใส่ว่าฮูราลา
ตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึง อำเภอเมืองตราดเหลือระยะทางประมาณสักแปดสิบกว่ากิโลครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อครับ ไปครับขึ้นรถตู้
โอเค
เอ่อตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับ อีกห้านาทีจะหกโมงเช้าครับ เรามาถึง แหลมงอบ นะครับ จังหวัดตราดเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อ
ลุ้นกันว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์
เรามาเพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ไม่สามารถขึ้นมาเหนือเมฆได้ครับ เราต้องพยายามให้เมฆลงก่อนครับ ต่อไปเราจะ รออีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะดูแสงแรกที่จังหวัดตราดนะครับ ก็ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับเราอุตส่าห์มาที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นเป็นเกาะช้างนะครับ
นะครับ
ใช้เวลาเดินทางกี่นาทีครับ
ตรงนู้น ใช้ถ้าว่ายน้ำไปก็คงสักประมาณ
สามวัน
สองชั่วโมงอะครับ แต่ถ้านั่งเรือเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่อ่ะอันนู้นหรือเปล่าเรือเฟอร์รี่ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับแป๊บเดียว แต่เราวันนี้เราตัดสินใจว่าเราจะว่ายน้ำข้ามไปครับ
โดยเฮียกิจจะสาธิตให้ดูโดดเลยครับ
เดี๋ยวรอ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 แสงแรกอีกสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ให้ดู
เดินน้องทองใบเนื้ออ่อน ฟังตอนร้อง rock and roll เดิน
ยัง
ดังๆด้วย
เอ่อฝนไม่หยุดเลยครับ เราก็ไม่สามารถมองเห็นแสงแรกที่นี่ได้ แต่ว่า พระอาทิตย์คงขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ ก็ มาสุดแผ่นดิน ตะวันออกที่แหลมงอบ เราคงจะเดินทางต่อไปพักผ่อนกันที่ หาด อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูแล้วเดี๋ยวรู้แล้วจะบอกนะจ๊ะ
โอแม่นมมาดันกินบ่มันแต่เปรี้ยวฟังพอแอววัดเดียวแม่บอกเปรี้ยววิญญาณพอแอว